เอาเลยครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight นะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวละคร The Nurse นั่นเอง วันนี้จะมาหัดเล่น The Nurse นะครับผม บิงไปไหนดีนะ บ้านใหญ่ผมว่าต้องมีคนว่ะ อ้าวแล้วเจอมิเคล่าลีด อะไรวะ เอ้า <laughs> ตกใจหมดเลย วิ่งไปโดดหน้าต่างหรือเปล่า เอ้า โอ้โห แล้ว กำบิงแป๊บเดียวทำไมมันพุ่งไปไกลอย่างวะ นี่ผมมาหัดเล่น The Nurse นะเนี่ย ทำไมมันตึงจังอะ เอ้า วิ่งกลับมาอย่างนี้ก็โดนเด้ เฮ้ย โอ้โห มันสวนกระแสทารา บิงสองไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่ถึงว่ะ โอ้โห ผมพลาดว่ะ พลาดหลายรอบมาก หลายจังหวะเกิน โอ้โห แล้วบิงไม่ไปด้วยแบบนี้ <laughs> นี่แหละนะ คนไม่ค่อยเล่น killer แล้วก็ไม่ค่อยเล่นเกมด้วยช่วงนี้ เพิ่งสอบเสร็จ เพิ่งอะไรเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้ว จะมาลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วกัน แล้วมันไปไหนวะนะ ข้างบนเหรอ เอ้า หายไปไหนอะ เอาลงล่างไปแล้ว โอ้โห แล้วไปโคตรไกลเลย ไกลเกินไปเป้า มีคนปั่นตรงเนี้ย ไล่คนปั่นก่อนละกัน สวัสดี ฟับ เกือบไม่โดนปลายมีด เขาเรียกว่าปลายมีด ยังไง สวนกระแสอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ชอบสวนกระแส ยิงไม่ถึงว่ะ ไม่เป็นไร พวกนี้ชอบสวนกระแสเหรอ นี่ไงโดนไปดิ สวนกระแสกุนัก ก็โดนไปสิครับ เฮ้ย อะไรระเบิดอะ เครื่องตรงนั้นระเบิดได้ยังไงวะ แขวนเสาขาวครับผม แขวนระเบิด ตุ้ม ระเบิดเครื่องไหน เครื่องไกลนู่นนะ โอเค มีคนอยู่ตรงเครื่องนั้นนะครับ ตัวใหม่ด้วยนะเนี่ย ตัวใหม่ทำไมมันน่ารักจังวะ ต้องหาซื้อแล้วปะเนี่ย ฟับ แม่นจัด ถ้าไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดไงละใช่ไหม โดน โดน <laughs> โดน โดนก็แย่ โอ้โห ใกล้ๆกูยังไม่โดน เอ้า แล้วไอ้นี่โดดกลับมา ไอ้พวกนี้เป็นไรเนี่ย ชอบสวน ไม่เข้าใจเลย ทำไมชอบสวนอย่างนี้ ชอบสวนกระแสทารา แล้วเมื่อกี้ตีไม่โดนได้ยังไงวะ ไม่น่าสะบัดเมาส์เลย ผมก็นึกว่ามันจะหมุนตัวหลบ แม่งเอ้ย ตีไม่โดนเลย เขินเลย เขินเลย เครื่องล็อกนะครับเราเอา perk ของอีกามานะ ล็อกทุกเครื่อง12วิ ผมว่าอยู่บนนั้นแน่เลยวะ ใช่ป่ะ เอ้าไม่มีใครอยู่เลยแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ ไอ้ผู้รอดชีวิตพวกนี้เปิดตู้หาเลย โอเคเปิดตู้กรีดแล้วมีเปิดตู้กรีดนะครับอุ้ย ทำไมมันถึง ไม่เดินมาหาเราวะ นึกว่ามันจะตกใจเรา จิตวิทยาเยอะเกินไป มันเลยแบบไม่ตรงตามที่เราคิด ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับไฮกราว มาดูข้างบนก่อนมีใครมาช่วยเปล่าเอ้า ทำไมไม่มีรอยเท้า ซ้ำเลยไหมอะแบบเนี้ย เราก็ต้องซ้ำหรือเปล่าปั่นไวเราก็ต้องซ้ำแค่นั้น แล้วไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> ขึ้นข้างบนนะครับ เฮ้ย เอาโดดหน้าต่าง ฟึบ ฟึบนี่ไงเอ้ยเสียงใครออกตู้อ่ะ ทุกคนได้ยินป่ะ เอาแล้วมันปั่นด้วย เสียงปั่นดังจัดเอ้ยข้างหลัง นี่นะตอนนี้มันไม่รู้ตัวนะข้างหลัง บิงไปจะเอ๋ เอ้าปั่นต่อยังไงอะ วาบ ตีเครื่องระเบิดอีกต่างหากโดนไง ไอ้นี่มันปั่นหน้าด้านมาก เอามาแขวนเครื่องระเบิดต่อเลยครับ เครื่องไหนระเบิดวะ ไปดูข้างบนก่อนอุ้ยเอ้าข้างบนมีรอยเท้า ใครเอ่ยเอ้าเอ้า <laughs> ออกจากตู้เฉยเลยกรีดไปก่อนนะน้องอุ้ยคนมันเต็มเลยอะข้างล่าง วิ่งออกมาหน้าบ้านเปล่าไม่มีนะ และไอ้ข้างล่างมันคือใครวะ มันอยู่ตรงไหนส่วนไหนของโลกใบนี้ ไม่เห็นมีเลยแล้วมันกรีดได้ยังไงวะข้างล่างเราเนี่ย มันคือใคร อุ้ยเอ้า อยู่ดีๆก็กรีด ช่วยไวมาก อุ้ย อุ้ยโอ้ไม่ถึงว่ะนี่ก็จะถึง ผมกะระยะไม่ถูกมากเลยเล่น Nurse อะ เล่น Nurse แล้วชอบใจร้อน เฮ้ยโอ้โห <laughs> กูบิงทำไมก่อน <laughs> ผมก็นึกว่ามันจะเดินกลับไป โถเอ้ยแม่ง ใจผมไม่แข็งพอโอ้โหแล้วบิงติดบันได บันไดนำโคหรือเปล่าไม่ใช่ มุกอะไร บิงไม่ขึ้นด้วยโอ้โหผมกะระยะไม่ถูกว่ะ ต้องหัดเล่นบ่อยๆแล้วมั้งเนี่ย The Nurse เนี่ยตัวที่เก่งที่สุดในเกมเมื่อมาอยู่ที่มือผมมันจะกากที่สุดในเกม แล้วมันโดด เปิดตู้เลยหาคนแบบง่ายๆ ฟึบ ปั๊บ โดดหน้าต่างโอเคและใครมันทำอะไรระเบิดวะ เอาวิ่งดิวิ่งดิอย่างเงี้ยวิ่งดิเอาจะเอ๋จะเอ๋ตัวเอง โดดหน้าต่าง เอ้าไม่มีไปไหนอะ หรือมันเข้าตู้เหรอ ใช่ป่ะ เข้าตู้แน่เลย เอ้ยเอ้าไอ้นี่ใครเนี่ย เข้าตู้ชัวร์ มึงมีโดดตู้แล้วโดดตอนที่ก้มหน้าอยู่มันโดดไม่ได้นะเพื่อนโอ้โห มันไม่สตันนะเอ้ยเสาอยู่ตรงนี้ เวลาเนทก้มหน้าอยู่อ่ะมันโดนสตันแล้วมันจะไม่ติดสตันนะครับ เวลาเนทก้มหน้ามันจะไม่ติดสตันนะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ ยิงมาครับเหมือนจะมีคนหรือเปล่ามีจริงว่ะรอยเท้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครฮิวเอ่ย พับไม้ไหมจ๊ะ ไม่พับด้วยเอ้ย เฮ้ยมันกะจังหวะเป๊ะจัดเอาแล้วไม่วิ่งหนีแล้วมันก็ล้มเอา <laughs> อย่างวะเนี่ย พีดีๆก็ มอบเฉยเลย มอบเฉยเลย เอาไปแขวนดีกว่า เสาก็ไกลๆไม่มีเสาใกล้ๆเลย เว้ย หมดแล้วล็อกเคียงเอ้าเอ้ย โอ้โห ผมลืมไปว่ามัน2ชั้น กูก็กดหน้าลง ไอ้นี่ไม่ไปไหนเอ้า กูว่าแล้วว่ามันต้องสตันอย่างนี้ กะจะเปิดตู้แล้วเชียว ไปไหนอะปล่อยมันไปปล่อยมันไป ปล่อยพูดปล่อยมันไปแต่ว่าบิงแล้วก็บิงติดนะ <laughs> อย่างของกูเนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้ บอกปล่อยมันไปแต่ว่าบิงตามแต่บิงไม่ได้ สองจิตสองใจ เปิดตู้หาเครื่องเสร็จอีกแล้วว่ะ เอาละกีสองเอาแล้ววิ่งมาหาเลย เฮ้ยโอ้โห ไม่ถึง อ๋อที่ผมกะระยะไม่ถูกผมคิดมันตีไกลเพราะผมปรับไอ้นี่แน่เลย FOV อ่ะเฮ้ยใครขึ้นมา เอ้า แล้ววิ่งกลับมาหาไอ้พวกชอบสวนนี่มันสมควรโดนจริงๆผมรู้แล้วผมปรับ FOV ให้สุดเลยเว้ยเหมือนใส่ Shadow Ball อ่ะมันผมเลยกะระยะไม่ถูก แต่เล่นธรรมดาผมก็กะไม่เป็นอยู่แล้วแหละผมเล่นเน็ตไม่เป็น จบสั้นๆง่ายๆได้ใจความ <laughs> ง่ายๆคือเล่นเน็ตไม่เป็นนั่นเองหาข้ออ้างไปเรื่อย ผมรอมันตายเลยใครจะขึ้นมาก็ขึ้นเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ มันไม่ช่วยหรอก ช่วยไม่ทันเรียบร้อยตายคาชั้น2ไปดิ เลือดเย็นจัด ผมไม่ได้ลงคลิป1เดือนเพราะเดือนนี้แบบว่าวุ่นทั้งเดือนเลยครับนั่งสอบตามงาน มันม.4 แล้วไงม.ปลาย <laughs> มันเลยวุ่นๆหน่อย ฟืบ กระทืบเคียงก่อนกระทืบเคียงก่อน ไม่มีใครอยู่ในตู้ใช่ไหม <laughs> เอ้ยใครกรีดอะข้างล่างข้างล่างใต้ตีนเราเลย ในนี่เหรอ ในนี่เหรอ เปิดกล่องด้วยนะมีคนเปิดกล่องเปิดตู้ทีละนิด ทีละนิดทีละหน่อย ไหนวะ ตู้นี้เปล่า แล้วมันกรีดในนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมันไปไหนอ่ะ มันมีคนกรีดตรงนี้เอ้าแล้วไอ้นั่นฮิวเฉยเลย เข้าตู้ฮิวเหรอ แต่มันเป็นเสียงตัวใหม่ไม่ใช่เหรอ ไม่มี เอาให้ละเอียด เอา แล้วมันกรีดตรงนี้ได้ไงแล้วมันไปไหนแล้วอะ What เอ้าโหบิงไม่ขึ้นอีก <laughs> บิงไม่ขึ้น เขินเขินเขิน เขินไปหมดแล้วเอาลงดีไปในคลิปเนี้ยเล่นพลาดบ่อยมาก ผมไม่ค่อยเล่นเลยนะเกม Dead by เนี่ย เพิ่งจะกลับมาเล่น อ้าวแล้วเจอ อย่างนี้ยังไงแล้วเจอสวนนะสวนว่าแล้วไอ้พวกนี้ชอบสวน สวนกระแสไง วับ บิงโดนไม่โดนไม่รู้ตีไปก่อน สวนไหม ตายยากหลอกหลอกไงตั้งใจให้บิงไม่ถึงเพราะมันจะตายยากรู้อนาคต เป็นไงข้ออ้างเยอะจัด ตามหาอีกคนเลย เรามี perk เปิดตู้กรีดอยู่นะครับ ดังนั้น น่าจะหาได้ไม่ยาก หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ไม่มีตรงกลางว่ะ แล้วมีตรงมุมไงไม่มีตรงกลางแต่มีตรงมุมไง ขอบแมปแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วด้วยแล้วผมบิงมาแบบนี้บิงมาปั๊บ เต็มกลวย <laughs> มันล็อกอ่ะมันล็อกกลวยอ่ะโอ้โห ใครมาตั้งกลวยไว้ตรงนี้แล้วมัน ติดรั้วอีกนี่ไงติดทุกอย่าง ติดทุกอย่างเอามันโดดเนาะ บิงติดทุกอย่างที่จะติดได้แม้แต่กลวยกับรั้วก็ตามแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย มันหายไปไหนเข้าตู้ปะเนี่ยเอา รอยเท้าหายเฉย เอ้ยเอาแล้วมันเดินเนียนมันรู้ตัวแล้วว่าเราเห็น รู้ตัวแล้วเหรอทีนี้ไม่ติดประตูวะ มันควรจะติดขอบประตูแต่ไม่ติดเอ้าไม่ได้เข้าตู้นี่หว่า <laughs> เครื่องระเบิดครับนึกว่าจะเข้าตู้แต่ไม่เข้า และทีไอ้ตรงขอบประตูนั้นมันไม่ติดขอบประตูนะแต่ไปติดกลวยอันเล็กๆอะที่มันแบบ มันไม่ควรจะติดป่ะ <laughs> ไม่เหลือจะเชื่อเลยว่ะ เกม มาพังเครื่องหน่อยเอาแต้ม เฮ้ยเล่นมันก็สนุกดีนะเล่น Nurse เนี่ย แต่ผมคงไม่เล่นบ่อยๆหรอกเพราะว่า ไม่ค่อยชอบเล่น killer เท่าไหร่ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่น Dead by เอาอะไรเหมือนกัน <laughs> เริ่มเบื่อๆกับเกมนี้แต่ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรต่ออยู่ดี ใครมีเกมที่อยากให้ผมเล่นก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะลองไปหาดู แต่ไม่ใช่เกมที่แพงเกินไปนะผมไม่มีตังค์นะอันนี้ติดลืมไปเลยว่าตรงนี้มันบิงไม่ได้ บ้านเหลืองบิงไม่ได้ บ้านเหลืองอ่ะ มันกว้างเกินไปมันต้องบิงขอบๆและไอตัวใหม่หายไปไหนแล้ววะ เอ้ยผมเจอละอีกาบนหัว เอ้ยหลุมเหรอ เฮ้ยหูดีเกินแล้วมันเกือบถึงไงแล้วกูหาไม่เจออีกมันลงหลุมแน่ โอเค แกไม่รอดแน่ไอตัวใหม่ ชุดใหม่ด้วย มาถึงก็ซื้อ skin แสดงว่าจะตั้งตัวนี้เป็น main จินนะ แต่ตัวมันก็น่ารักจริงแหละตัวใหม่อ่ะ เอาไปแขวน แซวขาว ตาย บิงแล้วก็ฟันซ้ำศพ ซ้ำศพเลย หมั่นไส้ <laughs> แล้วมันจะล็อก ตามข้างบนทำไมเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไปแล้วครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย